ไปยังเลย ตอนนี้กำลังจะเอาลงแล้วนะรถไอ้ป๊อป โอเคไปเลย มามามา สวัสดีครับทุกทุกท่านสวัสดีนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปดีช่องดีมีสาระมีความรู้ของเกษตรกรนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมหลายๆสิ่งหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับรถไถดัดแปลงหลายๆช่างหลายๆอู่นะฮะเพื่อที่จะให้เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งของเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับรถไถดัดแปลงนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถไถดัดแปลงเนี่ยดัดแปลงมาจากรถไถนาเดินตามธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่รากหญ้าอย่างไรเสียนะครับก่อนที่จะไปชมรายละเอียดกันในการทัวร์ภาคเหนือในทริปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม หรือถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับเห็นว่าการนำเสนอของพรรธน์พลคนรากหญ้าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะทำให้เกษตรกร เข้าถึงได้หรือเกษตรกรมีตัวเลือกก็ช่วยแชร์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าทริปภาคเหนือในรถไถดัดแปลงในทริปนี้ของพรรธน์พลคนรากหญ้าจะเป็นอย่างไรไปเริ่มที่ อี พี หนึ่งกันเลยนะครับโอเคครับไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมไป
One, two, three, come on!
ครับ จบข่าว
ซ่อมซ่อมไว้
ของมาใช้งานนะโอ้สบายสบายนี่ หมื่นมาละ โอ้ถ้าเป็นขับขี่นี่มี
ตอนนี้กำลังสาธิตให้กับลูกค้าได้ชมนะท่านผู้ชม พี่มนตรีเราทดสอบขึ้นเหรอ ทดสอบขึ้นเหรอ
ลองเลย แล้วตอนนี้แต่ว่าข้าใส่มาเข้ากดข้าเข้ามาก็อ้าวลอง
เออ ทดสอบก่อนก็ได้ละ จะได้ออกออกสื่อเลย <laughs>
มา เดี๋ยวนะ ข้ามนี่ ข้ามเลย เอ้ย
ยกห่างขึ้นยกห่างขึ้น control ยกยกห่างไป
ขอโทษน้องหู
ยกขึ้นเออขึ้นลงขึ้นลง
แล้วตัวตัวตัวนี้เป็นตัวนี้ต้อง
ยังบอกเข้าใจ ตอนนี้บอกเข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว แสดงนี่อยู่แค่แค่นี้นี่แค่ว่างเนาะ ถ้าคือถอยเดินหน้าหนึ่ง ว่าง สองสาม
ว่าง
อันนี้แค่ถอยถ้าหนึ่งกับโต๊ะเดี๋ยวอยู่ตั้งหน้าเดียวโต๊ะซ้ายโต๊ะซ้ายหนึ่งโต๊ะขวาเออ เขาใจกับประมาณเนี้ย อันนี้เกณฑ์หนึ่งแล้วถอนข้ามไปแล้ว ถอนข้ามเลยเดินหน้านะ เอาไปได้เตี้ย
ว่างว่างยังว่างอยู่
เอา
ต้องไปปุ๊บต่อน้อยหนึ่งเออดันดันไป
อ่า ถอนข้ามเลย
นี่มันต้องฝึกดีถ้าฟังมันก็
ต้องฝึกต้องฝึกก่อนฝึกซ้อมไปก่อน
เขาเปิดทำความเข้าใจแล้ว แต่เขาเขา
นี่ขับเก็บเลยฮะ เจ้าของลูกค้า เหยียบคลัตช์
อันนี้เกียร์หนึ่งเดินหน้าเลย
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับการส่งมอบงานให้กับลูกค้าที่ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางของ ไอ้ป๊อปคนดีคนเดิมนะฮะส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้พัดพลคนรากหญ้าสวัสดีครับ